สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ พ้อพบกับช่องอรนิวพาเพลินครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเฮ็ดวิธีการถนอมอาหารเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดกุ้งจ่อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่วิธีการถนอมอาหารครับผม เก็บไว้กินนานๆเด้อ สูตรเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับผม อันนี้กุ้ง 20 โลครับผม กะละมังนี่ก็ 10 กะละมังนี่ก็ 10 โลครับ ก่อนอื่นเนาะครับ ก่อนสิคนได้ เฮาก็ต้องล้างกุ้งให้สะอาดนะครับ ให้พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยครับผม เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่ส่วนผสมเนาะครับเนาะ สำหรับจ่อมกุ้งเนาะครับ ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณครับผม สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าครับ ผู้เฒ่าหากุ้งได้หลาย กินบ่หมดก็มาหมักกันไว้จั่งซี้ครับผม สำหรับกุ้ง 10 โลเด้อครับเด้อ ใส่น้ำปลาอยู่ประมาณเคิ่งลังครับผม 6 ขวดเนาะ เฮามาเบิ่งเครื่องปรุงเด้อครับเด้อ นี่ครับผม น้ำปลาลังหนึ่งเนาะ
ลังหนึ่งอาจจะบ่พอ อาจจะบ่เต็ม
น้ำปลาลังหนึ่ง แล้วก็ข้าวคั่ว 2 โลครับ ใส่อันละโลเนาะ แล้วก็มีเกลือพร้อมครับ เกลือ 2 ขีด สำหรับต่อหนึ่งอันเนาะ เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับผม ขั้นตอนแรกก็นำเกลือนะครับเนาะ 2 ขีดมาคนกับกุ้ง ขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรเฮ็ดขายเด้อครับเด้อ นี่ครับ ขวดที่ 6 เป็นการดองกุ้งไว้กินนานๆเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วก็คนครับให้เข้ากัน6 ขวดผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำก็เริ่มมีหน่อยๆเนาะ ส่วนน้ำของกุ้งมันก็สิออกมาทีหลังเนาะครับ แต่สูตรนี้เฮาสิใส่ข้าวคั่วไปเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าแม่ค้าบ่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็สิคนข้าวคั่วไปเลยครับผม หาลังสูตรเพิ่นก็ มักไว้มื้อนึงค่อยใส่เนาะแต่เฮาใส่ไปเลยครับ บ่ค่อยมีเวลา เอาทีเดียวจบเลยครับ
เป็นหอม
เพิ่นว่าหอมแล้วเพิ่นว่า
หอมปัดน้ำปลา
คั่วมาเลย
ข้าวคั่วนี่ครับ คนเสร็จแล้วก็สิใส่ข้าวคั่วเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ งามงามกุ้งงาม นี่ครับข้าวคั่ว
เดี๋ยว ขวด จ้ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วด้วยครับเด้อ นี่ครับ
คั่ว
ประมาณโลหนึ่งเนาะ สำหรับข้าวคั่วนี่ก็สิเฮ็ดให้กุ้งของเฮาส้มเด้อพี่น้อง มันสิเฮ็ดปฏิกิริยากับ น้ำปลาเนาะ ข้าวคั่ว
หอม
หอมข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ขาดข้าวคั่วบ่ได้ครับผมกุ้งมันสิบ่ส้ม กลิ่นมาแล้วครับผม สองมือพาย เสร็จแล้วเตรียมภาชนะเด้อครับเด้อแนวใส่ครับใส่ถังเฮา ใส่ถังไว้เลยครับ
งามเนาะแม่เนาะ
สูตรนี้สูตรประหยัดน้ำปลาเนาะครับปกตินี่โลต่อโลเนาะ
ปลาต่อ
โลต่อขวด วันนี้สูตรประหยัดน้ำปลาคือใส่เกลือนำเด้อ วิถีชีวิตชนบทครับขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดปลาแดกปลาจ่อมปลาน้อยเฮ็ดกุ้ง ไว้กินกับข้าวเนาะ10 โลเกือบเต็มถังพี่น้อง เต็มพอดีแล้วนี่
จะบน้ำปลา
เสร็จแล้วเราก็มาผสมอีกอันนะครับเนาะใส่เกลือคือเก่าครับผม เดี๋ยวน้ำปลาให้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาเลยครับผม4 ขวดผ่านไป5 6 ขวดพอดี ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหมดมีเลยพี่น้องนี่ คนให้เข้ากันก็เป็นว่าเสร็จพิธีครับผม กุ้งใหญ่บ่ ข้อควรระวังในการเฮ็ดจ่อมกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้กุ้งสะเด็ดน้ำอีหลีเด้อครับ ถ้าเกิดยังเหลือน้ำในตัวกุ้งมัน อาจสิเน่าได้ครับผม รอให้สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาคน สำหรับการเฮ็ดจ่อมก็ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ